สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้าและก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะมาทำคอปกเสื้อเชิ้ตผู้หญิง น่ารักน่ารักกันนะคะ แล้วก็มีคอจีนหรือว่าคอตั้ง มีวิธีทำที่ง่ายๆเหมาะสำหรับของผู้หญิงนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีการสร้างแบบคอปกเชิ้ตแบบสไตล์ผู้หญิงนะคะ ซึ่งมีคอปกที่ไม่กว้างมาก เมื่อวัดได้รอบคอ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ได้เท่าไหร่ก็นำมารวมกัน สมมุติว่า ชิ้นหน้าวัดได้ สิบสองเซนติเมตร ชิ้นหลัง เก้าเซนติเมตร ก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ ก็ตีเป็นฐานปกก่อนนะคะ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร ฐานปก สามเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากด้านนี้นะคะก็วัดออกมา สิบสองเซนติเมตรจะเป็นชิ้นหน้า ส่วนที่เหลือก็จะเป็นชิ้นหลังนะคะ กำหนดจุดไว้ค่ะ เพื่อที่เตรียมจะโค้งนะคะ แล้วก็ให้วัดขึ้นไปนะคะ สองเซนติเมตรในจุดนี้ แล้วก็ให้โค้งไปหาจุดที่กำหนดไว้นะคะ แล้วก็จากเส้นที่โค้งขึ้นไปนะคะ ก็วัดออกมานะคะ ให้ได้สามเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นไล่ๆมาให้กลืนกันนะคะ อยู่ใน สามเซนติเมตร เมื่อได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันนะคะ จากจุดนี้ก็วัดเข้า สองเซนติเมตร หมุนหน่อยนะคะ ในจุดนี้ก็โค้งให้เส้นกลืนกันค่ะ แล้วก็ ในจุดด้านหลัง ก็วัดขึ้น สามเซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งนะคะ จากจุดนี้มาที่จุดสองเซนติเมตรค่ะ จะทำสันปก หกจุดห้า เซนติเมตร หรือว่า หก เซนติเมตรก็ได้ค่ะ จากจุดสองเซนติเมตรตรงนี้นะคะ ก็ตีเส้นขึ้นไปค่ะ ตีเส้นขนานขึ้นไปค่ะ แล้วก็วัดออกมานะคะ เจ็ด เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นมานิดๆนะคะ จากจุดนี้ เจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมาที่จุดนี้นะคะ วาดเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ ซึ่งก็จะได้รูปคอปกแบบนี้นะคะ ซึ่งคอปกเชิ้ตก็ดัดแปลงได้นะคะ ถ้าชอบให้เล็กกว่านี้ก็ใช้ หก เซนติเมตร ฐานคอปกก็อาจจะไม่ถึง สาม เซนติเมตรก็ได้ค่ะ ต่อไปก็มาดูคอตั้งกันนะคะ คอตั้งกำหนดที่สมมติว่าวัดได้ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ก็ตีเส้นออกมาเลยค่ะ คอปก ความกว้างของคอปก สาม เซนติเมตร ด้านนี้ก็ สาม เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะชิ้นหน้า สิบสอง เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นด้านหลัง ยกขึ้น สอง เซนติเมตรค่ะ แล้วก็โค้งนะคะ จากจุดที่กำหนดไว้ แล้วก็วัดขึ้นมานะคะ สามเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะให้วัดเข้า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นตรงๆไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็นคอจีนหรือว่าคอตั้งแบบไม่มนนะคะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นคอปกตั้งหรือว่าคอจีน แล้วก็คอปกเชิ้ตของผู้หญิงนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เย็บออกมาก็สวยด้วยค่ะ แล้วก็ตัดออกมาตามที่วาดนะคะ เวลาวางคอปกซึ่งจะใช้ผ้าของคอปกก็วางสันทบนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็โค้งให้สวยนะคะ ในส่วนที่เป็นสันทบอะค่ะ คอจีนก็เหมือนกันค่ะ เวลาวางผ้าทำคอปกนะคะ ในส่วนที่เป็นสันทบ ก็โค้งในส่วนนี้ให้สวยงามอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ